โอ้หลุมหุ่นจะยกข้ามกำแพงอีหลีละ โอ้เบิ่งก่อน โอ้หลุม มันจะมีสองสองสามหลุมครับอยู่แถวนี้ จะยกสองหลุมนั่นก่อน ได้บ่ได้บ่ครับได้ผู้หนึ่งปโซ่ให้เนี่ย โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ก็มื้อนี้ครับผมมื้อนี้ผมจะพาท่านนะมาทำการส่งเสาครับเสาที่ลูกค้าสั่งครับเป็นเสาหนาหกคูณหกครับ ความยาวอยู่ที่เจ็ดสี่เมตรห้าสิบนะครับผมสี่เมตรห้าสิบ ลูกคานสองระดับบ่แม่นระดับสองระดับดิเป็นลูกคานห้าสิบเซนเนาะห้าสิบเซนนำขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ครับลูกค้าเพิ่นสั่งทั้งเบิดเจ็ดต้นนะครับเนาะใช้เหล็กตัว ดี บี สิบ นะครับเป็นตัวเหล็กข้ออ้อยซีเมนต์ฮะซีเมนต์ข้ออ้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวสิเอาไปส่งลูกค้าครับพร้อมยกตั้งครับผมก็เลยเรียงใส่พื้นไว้นะฮะจังบ่ได้ขึ้นไป ย้ายหลายเทื่อเนาะ ก็จักหน่อยครับผมสิเดินทางครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ แปดโมงครับผมแปดโมงเช้าแต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศ สึกอึมครึมนะครับผมก็หนาวอยู่พอสมควรครับก็วอร์มเครื่องไว้ก่อนครับเช็คเครื่องวอร์มเครื่องเอาของขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัวสิไปครับผม เดี๋ยวถ้าบ่าวแม็กเอ่อกินข้าวนะเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับผมแล้วก็สิเดินทางครับผมเดี๋ยวจะเดินทางไปเบื้องหน้างานครับว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะสิเข้าไปได้บ่ยกตั้งได้บ่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม นี่อยู่ที่เขาซอยนี่ เหยียบบ่ข้างหลัง มีหยังบ่ข้างหลังนี่ บ่เห็น มีก๊อกน้ำมีหยังบ่ บ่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  โอ้ยแคบใช่ดอก มาถึงแล้วครับผมหน้างานเฮาครับผมว่าหน้างานเฮาสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ พูดพูดหน้างาน แคบเบิ่งดูซอยดิ แคบขนาดเลย
ถ้าพี่ยามเขาได้อยู่รถหกล้อยังเขายัง
โอ้งานต่อเติมครับผม โอ้รวมหุ่นจะยกข้ามกำแพงอีหลีละ โอ้เบิ่งก่อน โอ้หลุม มันจะมีสองสองสามหลุมครับอยู่แถวนี้ จะยกสองหลุมนั่นก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน ขำกำแพงมันยกได้ปะ โอ้ยกขำกำแพง โอ้ต่อเสาเก่าอันเสาเฮือนเก่าจังเม็ดนี่
ฮะ
เสาเฮือนเก่าจังเม็ด
อันนี้สี่
บ่นี่อันโตเก่านี่
สี่เมตร เหลือสี่เมตรสามเมตรแปดสิบมาหาดิน
แต่ก็เป็นเฮือนสองชั้นแม่นบ่
สั้นเดียว
อ๋อ
คนว่าจะเฮ็ดสองแล้วเป็นเสาบ้าเพิ่นเลยเป็นสั้นเดียว
ก็เลยต่อขึ้นไปติ
เออ มันเป็นต่ำมองเห็นเป็นหลุมอยู่นี่เป็นปานสากไปอยู่น้ำท่วม
อืม <laughs>
เรื่องในเสาเรือเขานี่แหละ
เสาสามเมตรบ่
เสา
เสาอันเฮือนเก่าเฮานี่
เสาตัวนี้บ่
ฮอดบากนี่อืม ประมาณสามเมตร
สองเมตรกว่า
สองเมตรประมาณสามเมตรเนาะพาฝังดินเนาะ
อืม สามเมตร เหลืออยู่สองเมตรกว่า
เหลืออยู่เหลือตอนนี้ก็เพียงหน้าผากก็เหลืออยู่ประมาณสักเมตรแปดสิบ <laughs> ถมขึ้นมาแล้ว เนาะเดี๋ยวเอาเสาลงก่อนสันมาเอาลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวแรกสุดเคียนพอดี
หาก้อนก็
เคียนปกติต้องปโสนะถ้าเคียนมันดึง
อันใดสั่นใช่เลย อันใดเม็ด
เก้าอี้เขาเด้นะเก้าอี้นั่นน่ะ
ออกมา
เก้าอี้น่ะบ่ได้มาขาวๆนะ ฟังกันเลย
สั่นอยู่เอาเมื่อเลย
ก็เอาไปใกล้ๆเตะมาอย่างน้อยเนาะพอดีเนาะ ก็งานนี้ครับผมเป็นงานต่อเติมครับลูกค้าบอกว่างานต่อเติมนะฮะก็ ตัวนี้เป็นเสาเฮือนเก่านะพี่น้องนะเป็นเสาเฮือนเก่าที่เป็นบ้านไม้สองชั้นเนาะ ครึ่งปูนครึ่งไม้เนาะ บัดนี้เพิ่นเลยมาต่อ ต่อไอ้เสาปูนขึ้นเทปูนขึ้นนะครับผมต่อขึ้นอีกนะฮะแล้วก็มาสั่ง เสาสำเร็จของผมมาใส่ต่อข้างหน้าออกมาอีกสองแถวนะฮะสองห้องนะครับ ก็เจ็ดต้นนะครับผมแล้วก็ข้างหลังอีกข้างหลังยังไม่ได้สั่งเนาะเดี๋ยวข้างหลังเพิ่นสิ ไปคิดคำนวณเฉลี่ยหา อ่าความสูงเพราะว่าเพิ่นสิต่อไม้ข้างหลังนะข้างเทิงเป็นโครงเหล็กเนาะ ครับประมาณนี้นะครับผม ห้องก็อยู่ประมาณสักห้าหกเมตรนะครับผมเพราะว่า เป็นบ้านเก่าบ้านเก่าก็อยู่ประมาณสักสามเมตรแต่ว่าเสากลางน่าจะเอาออกแล้วนะตัวกลาง นะครับ อ่ะก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับห้าต้นนะ เอ้ยประมาณที่ สี่ แล้วก็เหลืออีกสามตรงนี้ จะได้ยกข้ามกำแพงแล้วบาทนี้เนาะ ในย้อนเคียนถึงเนาะรถจอดได้เนาะ แต่พอถึงต้นนี้แล้วจะได้ยกเอาแล้วพี่น้องเลย อ่ะเอารถมาเทียบแล้วครับผม ตามกำแพงเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน อยู่บังใดของเสา อืม เอาลุมไกล มันจะได้ยื้อไปทางไกลผู้ก่อนเด้ ฮะ เออเดี๋ยวจะเอาแล้วก็ไอ้พากันดันยกใส่เอาเพราะว่า มันบ่ถึง ถ้าเอาลุมนี่ก่อนมาที่กีด เอาตัวไกลเพื่อละเดี๋ยวให้สร้างเพื่อดันขึ้นเอา เอาต่อไปสิดันเด้อเอาดันมานี่ ดันไปดันไป อีกดันไปอีก ไปดันไปยู่เข้าไปดันเข้าไปอย่าปล่อยดันเข้าไป อีกดันไปอีก โอ้ย แม็กโปโซแม็ก ได้บ่ได้บ่คำเลยผู้หนึ่งโปโซให้เนี่ย โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ตายตายตาย ดันบ่ขึ้นบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ เออเฮ็ดแมวค้ำขึ้นค่อยสู้ขึ้นได้อยู่ดอก เออยาบ่มีแฮง <laughs> เอาได้สร้างเพื่อเฮ็ดแมวค้ำขึ้นก่อน เอาใส่แมวบัดนี้เอาของของเสือกเอ็น ค้ำไปปลายเลย สลับไม้ เอาดันดันเสา ดันเสาขึ้น ดันเสาขึ้น ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาเด้อเด้อไอ้แม็กต้องปลดโซ่ออกก่อนเด้อนะ เดี๋ยวมันคาโซ่มันคาสลิง ปลดโซ่เอาลูกตุ้มออกเด้อปลดโซ่เอาลูกตุ้มออก ระวังระวังค่อยๆค่อยๆ เอาลูกตุ้มออกเดี๋ยว จับไปเด้อสปดปลดเลยเด้อสลิงอ่ะใหญ่มันเอียงเด้อ แม็กแม็กแม็กมึงลงมาลงมา จับเสาไปเด้อจับเสาไว้ เอียเสาเอียงนะพุ่นเสาเอียงนะพุ่นดันดันดันเสาพี่ดันเสาพี่ โอ้ไปกอดซ้ำ เอาออกดูแม็กแม็ก เอาลูกตุ้มออก ค่อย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  ดันเสาไปเด้อทางไหนดันเสาไปอย่าอย่าอย่าดันไปทางพุ่น เออดึงออกมา โอ้ย ลำบากลำบากสลิงก็ตกหลังมาเดี๋ยว เดี๋ยวแดนกูซอยก่อน เดี๋ยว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 
โอ้ยคือความยัน โอ้เอาอะไรเนี่ยมันเป็น
กันแล้วแล้วเนาะ แล้วเรียบร้อยทุกอย่างครับผมก็ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนนะเดี๋ยวเอาของให้ลูกค้าก่อนปฏิทินครับกับเสื้อเนาะปฏิทินปีใหม่กับเสื้อเนาะ ให้ลูกค้าก่อนครับผม
ต่างแล้วว่าขีดภาพ
อ้าวผู้ใดสิรับมอบนี่
เอาใจเอาจากมาขีดไปนะมาขีดอันนี้นะ
ขีดอ้อมมาสินะมันสิวัดได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มันนั้น
ใช่
อ่ะ
หาระยะก่อน
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
เก็บ
โอ้เฮีย
บ่โดนหรอกครับเดี๋ยว
ใช่
แล้วเบิดทุกอย่างมาเลยโอ้คักคักวะนี่
เพราะว่ามันบ่หลายต้นนะมันมันสี
โอเคครับกะเสร็จเรียบร้อยครับผม ภารกิจมื้อนี้นะกะ มาส่งเสาเนาะเสาหน้าห้าหน้าหกคูณหก ความยาวอยู่ที่สี่เมตร ห้าสิบนะพี่น้องนะ กะโอ้ทางเขียบใช่เนาะเอาเว้ยไปได้บ่เนาะแม็ก เบิ่งแม็กไปได้บ่แม็ก โอ้เสาไฟฟ้าข้างหลังกับเสามั่ว โอ้ยเหยียบเพิ่นเด้อเหยียบไก่ป่าเพิ่นเด้อ อ่ะโอเคครับผมกะ มื้อนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again tomorrow.